เอาพังพังหมดแล้ว
วัดแตกครับวัดแตก
วัดแตก
นี่ครับโอ้โหคุณผู้ชมน่าจะต้องเรียกว่ารุ่นวัดแตกหรือเปล่าครับคลื่นมวลมหาประชาชนที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับเป็นการเข้ามาแห่จอง หลวงพ่อกวยกัน รุ่นศิษย์กตัญญูนะครับแต่หลายคนแซวบอกว่ารุ่นนี้รุ่นพังประตูวัดหรือเปล่ารุ่นวัดแตกหรือเปล่าหรือรุ่นศิษย์เนรคุณพังวัดหรือเปล่าในคลิปเราจะเห็นนะครับประตูเหล็กสูงมากเอาคลื่นมหาชนคลื่นมวลชนลูกศิษย์ไม่อยู่จริงๆแห่ดันกันเข้ามาพังจนประตูวัดเนี่ยพังหวังจะได้จับจองเป็นคิวแรกๆวัตถุมงคลก็คือหลวงพ่อกวยรุ่นศิษย์กตัญญูเนี่ยครับเนี่ยครับผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับบรรดาเซียนพระและผู้ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสเรือนหมื่นคนนะครับเขาบอกครับเดินทางมาต่อแถวรอคิวเพื่อจับจองวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยรุ่นศิษย์กตัญญูปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทางวัดโฆสิตารามอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทจัดสร้างและเปิดให้เช่าบูชาเมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา ในโลกออนไลน์เนี่ยเขาแชร์คลิปเหตุการณ์ช่วงหนึ่งครับที่คลื่นมหาชนเนี่ยแห่ดันประตูวัดจนพังครับเพื่อที่จะเข้าไปด้านในวัด เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลความเรียบร้อยเนี่ยพยายามดันต้านนะครับแต่ต้องบอกว่าต้านไม่อยู่จริงๆครับจึงจำเป็นจะต้องล่นถอยออกมาครับแต่ในคลิปเราจะเห็นว่าประตูวัดเนี่ยคุณผู้ชม มันเหมือนเหมือนเหมือนมันในคลิปบางคลิปเนี่ยเหมือนมันหลุดด้วยนะครับ
เอาพังพังหมดแล้ว
วัดแตกครับวัดแตก
วัดแตก
นี่ครับโอ้โหต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะครับลูกศิษย์ลูกหาหลายคนบอกว่าโอ้โหในตอนนี้ในออนไลน์เนี่ยปั่นราคากันยับเลย สี่ถึงห้าพันก็มี มากกว่านั้นก็มีเอาซื้อเช่ากันไปปั่นราคาแน่นอนว่าเป็นที่นิยมนะครับหลวงพ่อกวยที่มีเพลงนะให้ร้องเป็นก็จะเห็นแต่ปรากฏว่าโหมันไปถึงขั้นนี้ผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันไปเห็นคลิปนึกว่าต่อคิวอะไรบางคนเนี่ยคุณผู้ชมไม่พอใจด้วยนะครับเพราะว่ามาก่อนแต่มีคนแซงคิวมาค้างวันคืนสองคืนแล้วนะบางคนบอกยังไม่ได้เช่าเลยนี่ก็กลายเป็นหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นพุทธพาณิชย์หรือเปล่าเนี่ยแต่แน่นอนว่าเขาทำออกมาเนี่ยนะครับก็เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาแต่บางทีเนี่ยคนที่เช่าไปเนี่ยเอาไปทำเป็นพุทธพาณิชย์ไปปั่นราคาให้มันสูงกลายเป็นเรื่องการตลาดไปนะครับ